สวัสดีค่ะ มิ้นจาก MiniMint House นะคะ บ้านหลังเล็กๆนะคะที่ให้ความรู้กับทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนกันนะคะ วันนี้มิ้นก็อยากจะมาแชร์เรื่องของน้ำผักและผลไม้ในปัจจุบันนะคะ ที่มีหลากหลายรูปแบบแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ ยังเป็นแหล่งที่มีวิตามิน ซีที่ดีอีกด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นคอร์สการดื่มน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ เป็น 15 วัน 3 วัน 7 วัน หรือว่าจะเป็นคอร์สกี่เดือนก็แล้วแต่เนาะ สิ่งเหล่านั้นนะคะเรียกว่า JUICE fasting นะคะ เป็นการดื่มน้ำ ผักผลไม้เพียงอย่างเดียวเลยนะคะ เพื่อดีท็อกซ์ร่างกายออกนะคะ เพราะว่าน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะคะ จะไม่ผ่านความร้อนใดๆนะคะ ทำให้วิตามินในผลไม้หรือว่าเอนไซม์นะคะ จะไม่ถูกทำลายไปค่ะ น้ำผักและผลไม้สกัดเย็นนะคะ จะมีวิตามินเกลือแร่นะคะ ไฟโตเคมีคอลในปริมาณที่เข้มข้นนะคะ เราจึงเห็นว่าในปัจจุบันนะคะ หลายคนก็เลือกแบบที่ทานสกัดเย็นมากขึ้นนะคะ แล้วก็การทำ JUICE fasting นะคะ มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ เช่นลดการอักเสบนะคะ ปรับปรุงระบบการนอนนะคะ สำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับ ทำความสะอาดผิว ส่งเสริมการลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็กำจัดพิษในร่างกายนะคะ ลดความอยากน้ำตาลให้น้อยลงด้วยค่ะ การทาน JUICE fasting นะคะ ได้มีการทดลองกับ คนที่มีสุขภาพดีทั้งหมด 20 คนนะคะ โดยการทำ fasting ทั้งหมด 3 วันค่ะ ช่วงเวลานั้นนะคะ ผู้เข้าร่วมทดลองนะคะ จะดื่มน้ำผลไม้ใน ขนาด 16 ออนซ์ จำนวน 6 ขวดนะคะ ที่มีส่วนผสมของผักใบเขียว รากส้ม พริกป่น วานิลา อัลมอนด์นะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณ 1,310 แคลอรี่ต่อวันนะคะ ผลวิจัยนะคะ ได้ระบุว่านะคะ จุลินทรีย์ในลำไส้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักที่ลดลงด้วยนะคะ แล้วก็องค์ประกอบของร่างกายหลังจากอดอาหารแล้วนะคะ ผู้เข้าร่วมทดลองนะคะ ก็ยังสามารถรับประทานอาหารตามปกติได้นะคะ โดยที่น้ำหนักยังคงที่เป็นเวลาถึง 2 สัปดาห์ด้วยกันค่ะ หากใครสนใจที่จะทดลองนะคะ ไม่แนะนำให้ทดลองแบบ ทีเดียวคือ 7 วันเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเรายังไม่คุ้นชินนะคะ อาจจะเริ่มจากการทาน 1 วันต่อสัปดาห์ไปก่อนค่ะ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัว แล้วก็ค่อยๆขยับจำนวนวันขึ้นไปนะคะ เป็นสัปดาห์ละ 2 วัน 3 วันนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นไปค่ะ แล้ว JUICE fasting นะคะเหมาะกับใครบ้างสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ การทาน JUICE fasting เหมาะสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ที่ต้องการปรับสมดุลร่างกาย ผู้ต้องการลดน้ำหนักนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ นอกจากจะช่วยล้างสารพิษในร่างกายแล้ว การทำ JUICE fasting นะคะ ยังจะช่วยลดระดับความดันโลหิต คอเลสเตอรอล ช่วยเรื่องน้ำหนักเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้ด้วยค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ ก็จะทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยชะลอวัยได้ค่ะ แต่ว่าการทำ JUICE fasting ก็มีข้อจำกัดนะคะ ก็คือไม่เหมาะสำหรับเด็ก วัยรุ่น นักกีฬา สตรีมีครรภ์ หรือว่าต้องการให้นมบุตรนะคะ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือโรคเบาหวานค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะ ต้องการพลังงานและโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโต แล้วก็ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน โรคไต โรคตับนะคะ อาจจะไม่แนะนำให้ทานแบบ 100% ค่ะ สามารถทานบางมื้ออาหารได้ค่ะ ก็คือทานข้าวแล้วก็ทานน้ำผลไม้ได้ตามปกติเลยค่ะ เป็นการเติมความสดชื่นให้กับร่างกายได้แบบที่ไม่หนักจนเกินไปนะคะ เพราะว่าร่างกายเรานะคะควรได้รับผักอย่างน้อย 2.5 ถ้วย แล้วก็ผลไม้อีก 2 ถ้วยต่อวันนะคะ สำหรับอาหาร 2,000 แคลอรี่ น้ำผลไม้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มการบริโภคผักได้ค่ะ หากคุณคิดว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอวันนี้นะคะ มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
Ring, ring, ring.
และกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดสิ่งดีๆ ที่เราจะนำเสนอให้กับทุกๆคนได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ